เพราะเอาเลยมาอาจารย์เบียรู้จักกับหมอบีมานานหรือยังจริงๆอาจารย์ไม่ไรู้จักหมอบีเป็นส่วนตัวครับคืออาจารย์ช่วงที่เราไปกระแสดังๆในโซเชียลอะเนาะแล้วก็หมอบีก็มีติดต่อเข้ามาทางทีมแอดมินเพื่อให้อาจารย์เนี่ยออกไปบรรยายธรรมในงานมุริตาจิตหลวงพ่ออารมณ์กฎก็ที่เซนท่านพระรามสองถ้าจะไม่ผิดก็ไปก็มีตารางงานอะไรมาให้ซึ่งอาจารย์เนี่ยมีเวลาในการเตรียมตัวเพราะเหมือนตอนนั้นเราอยากจะด้วยเราศรัทธาหลวงพ่ออารมณ์กฎนะทำประโยชน์เพื่อสังคมเราก็เลยว่าเอ้ย อยากจะเรียลัยบริจาคก,กับกลุ่ม FC เรากลุ่มลูกศิษย์เราไปช่วยหลวงพ่อลงกฎในงานวันนั้นเขาก็เชิญเราไปบรรยายธรรมแล้วก็รวบรวมงเงินไปถวายท่านวันนั้นก็น่าจะได้ยอดประมาณสัก2อล้านแปดแสนกว่าบาทอาจารย์รับบริจาคอยู่ประมาณเวัน7วันเกือบ3ล้านก็เอาไปในงานนี้โดยเฉพาะก็คือไปเพื่อที่จะให้เงินกับทางฝั่งของวัดโดยตรงใช่ให้วัดโดยตรง70% ไม่มีไม่มีอ๋อไม่มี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 ก็โทษนะแบบแล้วอย่างนี้ละหมดี่ยอกผมหยอกผมยอมไม่มีให้ร้อยเลยร้อยเปอร์เซ็นต์คืออาจารย์เนี่ยจะทําอะไรเนี่ยอาจารย์ระมัดระวังตัวเองมากอย่างสมมุติเวลาอาจารย์บริจาคเงินเนี่ยครับอทุกอย่างทุตบะทุกต่างเนี่ยอาจารย์จะดึงสเตทเมนต์เลยและโชว์ให้กับในเพจเฟซบุ๊กคนตื่นทำเนี่ยดึงขึ้นมาเลยโชว์แล้วก็ กระทบยอดตรงโอนเงินบาททุกบาททุกตางกับสลิปโอนที่โอนตรงวัดเนี่ยต้องตรงกันกระทบกันเป๊ะแล้วทุกคนสามารถตรวจสอบชื่อตัวเองได้ว่าใครโอนมากี่บาทพรัอาจารย์จะไม่มีหักเปอร์เซ็นต์ตรงนี้โดยเด็ดขาดไม่มีแน่นอนมันหักไม่ได้เรื่องให้แตะกูหาแต่หาแต่เรื่องอะนะแล้วช่วงนี้มันก็เป็นช่วงที่วันที่อาจารย์ไปมันเป็นเหมือนกระแสเราคนมันก็เลยไปในงานนี้เยอะมากครับ ก็ห้างแตกเลยวันนั้นมีหมอบีก็มารับด้วยตัวเองมารับแล้วก็หาคนกันเอากาดกันเพราะวันนั้นคนลุมเราเยอะมากก็บรรยายเสร็จก็เอาเงินไปถวายหมอบีก็อยู่ในวันนั้นด้วยก็ไม่ได้มีัญหาอะไรหมอบีก็นั่งอยู่ข้างๆอย่างนี้ก็ถวายป้ายหลวงพ่อแล้วก็ชี้แจงหลังจากนั้นประมาณวันสองวันก็โอนเงินเข้าวัดโดยตรงแล้วก็ออกไปอนุโมทนาบัตรมาเป็นในนามวัดว่าวัดพระบาทน้วผูโอนตรงเข้าวัดเลยถ้าเป็นบุคคลหรือเป็นอันื่นจะก็ไม่ได้โอนครับคือคือถ้าเกิดว่าเขาบอก โอนให้เข้าเข้ากับทางฝั่งของบัญชีของหมอบีเราก็จะไม่โอนไม่โอนอปกติถ้าอาจารย์ทำแบบนี้เขต้องตรงเข้าวัดก็บอกเลยว่าวัดพระบาทน้ำพุอย่างเงี้ยในสลิปก็จะขึ้นชื่อเลยว่าวัดพระบาทน้ำพุครับเนี่ยนะฮะเนี่ยนะก็เป็นยอดสอง้วกว่าบาทก็จะซอยเพราะวันโอนทีเดียวไม่ได้นะมันก็จะโอนไปเป็นรอบๆสองร้อยแล้วก็มีเศษมีอะไรก็จะรวมกันทั้งหมดก็ตามยอดที่ในป้ายเขียนอาจจะมากกว่านิดหน่อยเพราะวันที่ถวายนี่เรายึดยอดสุดทธิแต่วันโอนจริงมันจะมีเงินเข้ามาอีกไนงะแล้วก็โอนจนเป็นศูนย์บาทครับ แล้วตัวทางฝั่งของตัวหมอบีเองเขาเคยมาคุยอะไรยังไงกับทางฝั่งของอาจารย์เบียร์มั้ยครับไม่เคยคุยตัวอาจารย์เองเนี่ยไม่เคยคุยกับหมอบีเลยแม้แต่ครั้งเดียวไม่เคยคุยเลยไม่เคยคุย,ยก็คือจะคุยผ่านแอดมินแอดมินเขาก็ติดต่อกันเองเลขากับแอดมินอาจารย์เขาคุยกันเพื่อประสานงานกันแล้วก็เชิญอาจารย์ไปบรรยายแต่ตัวหมอบีอาจารย์เจอแล้วคุยก็คือวันนั้นวันนั้นแม้แต่คุยส่วนตัวก็ไม่ได้คุยเพราะคนมันมากเหลือเกินอะไรเงี้ยเราไปถึงปุ๊บเขาก็เอากระบมากันเราขึ้นไปข้างบนอะไรเง ตอนสุดท้ายนะคือตอนที่ถวายเงินหลวงพ่อก็ลงมาก็เจอหมอบีหมอบีก็เป็นหนึ่งในช่วยกันเราได้ซ้ําไปแบบช่วยจับแขนจับอะไรแล้วก็พาเราออกจากงานไปเพราะว่าคนมันเยอะ ไม่มีโอกาสได้คุยก็แค่อนุโมทนานะหมอบีอะไรเงี้ยก็แค่นั้นแล้วก็มาถ่ายรูปคู่กับหมอบีก่อนยอะไรเงี้ยหมอบีมาถ่ายรูปคู่กับอาจารย์ก่อนก็ถ่ายรูปคู่กันกระแค่นั้นก็จบไปอันมีไปทําอย่างนี้ไหมไปรับเงินอย่างนี้ไหมมีไหมรับเงก็รับบนรถตู้นึงก็ยังบริจาคอยู่ก็รับบริจาคแต่ว่าเราเคลียร์ตัวเองด้วยการที่เรารับมาเท่าไหร่เนี่ยคือเงินเนี่ยเรารับไม่อั้นเลยรับก็มากี่ทรานเซ็กชั่นก็ได้แต่เวลาปิดสุดท้ายเนี่ยจะโอนออกเพียงครั้งเดียว อาจารย์จะไม่ทําแบบว่ารับเข้ามาแล้วเอาไปตรงนี้ก้อนหนึ่งเอาไปตรงนี้ก้อนหนึ่งครับแล้วค้างเงินไว้บัญชีอย่างนี้อาจารย์จะไม่ทำเด็ดขาดเพราะมันอันตรายกับตัวเองอเวลาดีแคลร์เนี่ยมันยากอาจารย์เนี่ยเคยเดินโดนเพจหนึ่งเนี่ยคือเหมือนแบบจะพูดเรื่องเงินบริจาคอาจารย์นะว่าอาจารย์เนี่ยชอบฉวนชอบโกงเงินบริจาคตั้งข้อสงสัยว่าเอาเงินไปจ่าย กรมเขับคดีเนี่ยสมัยที่ยังล้มละลายอยู่แต่ตอนนี้<ม>พ้นแล้วนะไปไปจ่ายเนี่ยเอาเงินจากบริจาคนี้ไปจ่ายหรือเปล่า<ม>อะไรเงี้ยแต่อาจารย์ก็ดีแค่ตัวเองได้หมดอาจารย์ดึงสเตตเมนต์ทุกใบออกมาว่าอันนี้มันแล้วอาจารย์เนี่ยเอาสเตตเมนต์ของบัญชีที่เปิดรับบริจาคนี่ไปยื่นสัมภาร์ด้วยนะไปยื่นสัมภาร์แล้วสัมภาร์บอกว่าอ่ะมันกระทบชนกันยอดกันก็จบไปไม่มีอะไรเพราะว่าเราไม่ได้แบบว่ารับเข้ามาแล้วก็เอาไปซื้ออันนี้นะแล้วก็เหลือบัญชีไว้แล้วก็ไปซื้ออันนี้นะ<ม>อันเนี้ยมันจะมีผลทันทีเลยาก็มองว่ ถ้าเวลาเราทําอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเราทําบริสุทธิ์สามารถมีเอกสารหลักฐานชี้แจงได้ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรครับผมนะฮะอา้าวโอเคต้องขอพิชารครับเ,เวลาหมดเดี๋ยวขอไปคุยในหนกระแสในช่องทางโซเชียลเก็บดอกไว้ไหมครับ <laughs> <c oughs> เดี๋ยวจะนดบสักดอกว่าสักดอกนไม่มีไม่มีไม่ <c oughs> ไมีืออาจารย์เวลารับบริจาคเนี่ยจะจะเคลียร์หมดทุกยอดที่เราจะสามารถเคลียร์ได้ต้องเป็ดเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นเวลาจะรับบริจาคต่อไปเนี่ยสมมติบาทแรกต่อไปจะเป็นกองบุญใหม่ เพราะฉะนั้นใครโอนมาเข้าบาทแรกปุ๊บจะเป็นกองบุญใหม่ทันทีแล้วจะตัดทีนี้ไอ้ช่วงที่เราใช้บัญชีเดิมในการรับบริจาคเนี่ยมันก็จะมีดอกเบีย้ยขึ้นไปเรื่อยๆวิธีการของอาจากรย์ก็คือถ้าเมื่อไหร่ปิดบัญชีเราก็จะตกลงกับคนที่เป็นเอฟซีเราเป็นลูกศิษย์เราว่าเขาจะโอน,นว่าดอกเบีย้ยที่เหลือหลังจะปิดบัญชีเนี่ยเราจะโอนตรงเข้าวัดไหนเราก็จะชี้แจงแล้วก็จะเอาดอกเบี้ยเนี่ยไปชี้แจงหน้าเพจดูหน้าเพจด้วยก็ดึงสเตทเมนต์เหมือนเดิมวิธีการคือทํายังไงก็ได้ให้้เอาีตแงงวจ ให้ทุกคนเนี่ยรับรู้ได้ตรวจสอบได้พร้อมกันครับคืออันนี้ผมไม่ได้พูดถึงตัวหมอบีก่อนนะผมขออนุญาตพูดเป็นถึงผู้วิเศษทั่วไปนะที่สร้างตนเองเนี่ยมาจากนู่นนี่นั่นต่างนานาโอเคเอาต้องยอมรับอย่างหนึ่งแหละว่าบางครั้งก็มาจากสื่อนี่แหละครับถูกไหมฮะก็มาจากสื่อที่แบบสร้างตัวเองขึ้นมาเป็นผู้วิเศษสามารถนัลมิตสามารถดูได้เดี๋ยวจะมีสงครามเดี๋ยวจะมีซอรามิเดี๋ยวจะมีนู่นนี่นั่นก็รู้แล้วแต่แม่งจะพูดกันนาๆนะก็พูดพดกันไปนั่นแหละแต่พอสุดท้้าายยแลวเนี่ก็ปิด พอ,อปลาเปิดก็ใช้วิธีการเหล่านี้เป็นช่องว่างในการที่บอกทําบุญอพอทําบุญเสร็จปุ๊บมาแบบเนี้ยอย่างที่อาจารย์บอกก็คือรักของสงฆ์นะค,คือวัดรึ่งหนึ่งกรรมการรึ่งหนึ่งบางคนก็บอกว่าวัดรู้อ,อตกลงกันแล้วบางคนวัดไม่รู้หรอกก็ได้มาล้านหนึ่งวัดไม่ได้รู้นี่หว่าได้เท่าไหร่เอาไปเท่านี้อ,ม,อมีเทสตังสักหน่อยยอดเท่านี้เจ็ดสิบห้าสตังหนึ่งล้านเก้าแสนแปดหมื่นเจ็ดสิบห้าสตังก็แล้วแต่ ทางฝั่งวัดก็ไม่รู้นี่เพราะเงินมันบริจาคเข้าที่ไหนเข้าบัญชีของส่วนตัวครับส่วนตัวของเขาที่เขาเปิดขึ้นมาแต่เหมือนแบบใช้พร้องชื่อโดยจุดๆอะไรแบบนี้เอไม่ได้เหมือนหมอไม่หมอบีนะมันมีคุยเศษทําแบบนี้หลากหลายตามคิดว่ายังไงมีมันมีเยอะแยะไปเดี๋ยวนี้มันก็เป็นแบบนี้วิธีการหาเงินง่ายที่สุดก็อย่างที่อาจารย์อะไรนะอาจารย์ตรินใช่ไหมที่พูดว่าถ้าเป็นผู้พิเศษแบบนี้มีอยู่2กรณีหนึ่งก็คือเป็นคนไข้ กับ2คือเป็นมิจฉาชีพก็ uh huh. สองกรณีแต่ทีนี้เราก็จะไปปักปั๊มกับทุกคนแบบนั้นก็คงไม่ได้มันคนเจตนาดีก็มีบ,บางคนเจตนาร้ายก็มีเพราะนั้นมันก็ต้องดูเป็นเคสใบเคสไปทีนี้ปัญหาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ผู้วิเศษปัญหามันอยู่ที่คนบริจาคคนบริจาคเนี่ยดันไปเชื่อเดคในความที่แบบว่าตัวเองมีความอินเนอร์อย่างเนี้ยล่าสุดหมอดูพยากรณเรื่องอะไรส่งส,สงครามอะไรเงี้ยจะเกิดอีกแบบไฟกระพริบคนก็ไปเชื่อ พะเวลาไปเชื่อเพราะว่าอะไรเพราะว่าก่อนหน้านี้เคยไปดูไวแเราแม่นมากแม่นจนขนลุกตัวเองก็เกิดอะไรเกิดความศรัทธาขึ้นมาพอเวลาศรัทธาในตัวบุคคลแต่ไม่ได้ศรัทธาในคําสอนพอเราไปศรัทธาก็ไปยิงตัวที่ตัวบุคคลแล้วว่าเอ้ยบุคคลคนนี้ต่อไปนี้จะพยากรแม่นเวลาเขาพูดอะไรเราต้องเชื่อเราต้องฟังพอเวลาเราฟังปุ๊บอ่ะเขาบอก ชั้แรกก็พยา,ยากรไปพยา,ยา,ก,รพยา,ยากรไปปรากฏต,ตรงขึ้นเรื่อยๆตรงเรื่อยๆเกิดความศรัทธาทีนี้เวลาเขาขายอะไรก็ซื้อ,อ,อเขาเปิดรับบริจาคอะไรก็ยินดีกับการบริจาคแล้วก็จะไม่ไปถามหาความบริสุทธิ์เลยตรวจสอบได้ไหมขอดูรายละเอียดหน่อยไปบริจาคอะไรไม่เขาบริจาคแล้วเขาคือจบเพราะอะไรเขาถูกสอนมาว่าให้แล้วไม่ต้องไปตรวจสอบแล้วให้แล้วจบไปเลยเนี่ยมันเกิดจากความที่เราเนี่ยขาดเขาบาปัญญาในตัวเราเองด้วยเพราะฉะนั้นจะโทษผู้พิเศษอย่างเดียวก็ไม่ได้เราต้องโทษตัวเราเองด้วยที่เราไปพึ่งพาอาศัยบุคคลที่เรียกว่าผู้พิเศษ เนี่ย<ม>คนปัญญาอ่อนกับคนปัญญาอ่อนทํางานคู่กันมันก็จะเป็นแบบเนี้ย<ม>สุดท้ายมมนก็เกิดความล่มจมล้มเหลวตัวเองก็มานั่งผิดหวังเข้าบุคคลสมมุติว่าจะกรณีใดก็ตามถ้ามันเกิดขึ้นจริงเรื่องจริงอะไรมีการช่อชวนช่อโกงกันจริงเราจะไปโทษเขาก็ไม่ได้นะ<ม>เราต้องโทษตัวเองด้วยว่าเราหลับหูหลับตาในการเชื่ออย่างที่เราต่ไนในพูดตั้งแต่ตอนแรกอะว่าเราเนี่ยมวแจะไปยึดกันที่ตัวบุคคลน่ะ แต่เราไม่ยึดที่พระธรรมคําสอนเลยเพราะนั้นอาจารย์เนี่ยพยายามบอกว่าเอ้ยแม้แต่ตัวอาจารย์ก็พูดผิดได้นะซึ่งอาจารย์ก็พูดผิดเป็นประจำด้วยซ้ำไปแต่เราก็ต้องแก้ไขเมื่อเราแก้ไขแล้วเราก็บอกว่าอันนี้ผิดอันนี้ถูกนะแล้วก็พยายามบอกกับเขาว่าอย่าย,ยึดที่ตัวบุคคลเราต้องยึดที่พระธรรมถ้าเราผิดพระธรรมถูกเราต้องเอาพระธรรมเป็นเกณฑ์แต่ทุกวันนี้มันเปลี่ยนใหม่ เรายึดเอาบุคคลเป็นเกณฑ์ถ้าบุคคลน,นี้พูดไม่มีผิดต้องถูกเท่านั้นเลยไม่สนใจถ้าใครพูดถูกไม่ใช่ฉันไม่ฟังฉันจะฟังเฉพาะคนพูดผิดคนนี้คนเดียวมันก็เลยเกิดปัญหาแบบกังวลใจไหมเนี่ยอาจารย์เบียร์ถ้าเกิดว่าม,มันทำให้แบบเราคนที่เขาก็อยากจะทําบุญแล้วเพราะมันมีเรื่องแบบนี้นเกิดขึ้นบ่อยๆเนี่ยมันจะกระทบไปถึงเรื่องราวของความ ความมั่นอ,อกมั่นใจในในของของของผู้สานนิชนทั้งหลายเนี่ยจริงๆอาจารย์มีโอกาสได้พูดคุยกับครูบาอาจารย์หลายท่านแล้วก็คุยกับ f c อะไรก็ต่างก็มีโอกาสถามหลายคนก็พูดเหมือนกันเลยว่าความศรัทธามันสั่นคลอนแม้แต่พระเองท่านจะบอกว่าช่วงนี้อาตมาเองก็ต้องอยู่แบบเจียมเนื้อเจียมตัวเพราะว่าคนเนี่ยมันบริจาคน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดเจนแล้วก็มันเกิดความกระทบกระทั่งกันเนี่ยในสังคมพุทธเองก็บางคนก็บอกว่า อย่าไปด่าพระเยอะไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะยิ่งทำลายศาสนามากขึ้นไม่ด่าก็ไม่ได้อีกสุดท้ายมันก็จะเป็นการทำลายศาสนาอยู่ดีแต่การด่ามันก็ต้องดูไปตามเหตุตามปัจจัยว่าสิ่งที่เราด่าเราด่าต่อความชั่วความเลวเราไม่ได้ด่าต่อตัวบุคคลเราไม่ได้ด่าต่อพระสมณศรีรูปที่ยังมีความเป็นพระเราด่าต่อคนที่มรนหลุดออกมาจากศาสนาเรียบร้อยแล้วคือประราชิกแพ้แพ้ภัยของตัวเองไปแพ้ต่อกิเลสตัณหาเพราะนั้นตอนนี้สิ่งที่สาคัญที่สุดชาวพุทธเราหรือคนไทยเราเนี่ยควรต้องมีปัญญาอย่างที่่ดดรรนนายพูตอแกว มันต้องมีการละมาสูตรเนาะไปมันต้องต้องไข้ควรอ่ะอย่าพึ่งรับรองเนี่ยอย่างเราคุยกันตอนนี้อย่าพึ่งรับรองด้วยว่าเขาเนี่ยชอโกงแล้วหรือยังและอย่าพึ่งคัดค้านได้ว่าเขาไม่ได้ช่อโกงมันต้องวางเป็นกลางไว้ก่อนแล้วก็เอาไปตรวจสอบให้มันดีให้มันชัดเจนแล้วค่อยเอามาคุยกันใหม่อีกทีนึงว่าโอเคมันเป็นแบบนี้แบบนี้แต่ถ้ามัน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 ต่างคนมันต่างไปคนละทิศคนละทางคนนึงก็ว่าหนึ่งคนนึงก็ว่าหนึ่งแต่เข้าใจได้สังคมมันเป็นคนหมู่มากเนาะการที่จะให้ทุกคนเข้าใจ ตามสิ่งที่เราจะนําเสนอหรือจะเข้าใจให้ทุกคนในสังคมเข้าใจแบบเหมือนกันมันเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ดังนั้นว,วิธีการที่สุดคืออะไรพยายามกลับมาแก้ไขตัวเองดีกว่าอย่าพยายามไปแก้ไขคนอื่นแล้วก็พยายามมาเชื่อมั่นในตัวเองดีกว่าไหมพยายามอย่าไปเชื่อมั่นในคนอื่นถ้าทาคำสั่งสอนพระเจ้าหรือหลักความเป็นจริงมันจะเป็นจริงของมันอยู่แล้วควาจริงมันจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์เพราะนั้นอย่างถ้าใครก็ตามที่ติดตามอย่างเรื่องของ กรณีข่าวพระก็ตามข่าวหมอบีก็ตามหรือจะเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นก็ตามเนี่ยถ้าเรารู้จักกลับมาปรับปรุงแก้ไขเองว่าเฮ้ยเหตุปัจจัยตัวนี้นะเราต้องกลับมาทําความเข้าใจนะว่าเรายึดที่ตัวบุคคลไม่ได้เราต้องยึดที่หลักความจริงเป็นหลักเกณฑ์หลักสําคัญคถ้าเราสามารถทําแบบนี้ได้ตัวเราจะเป็นคนที่มีความสุขที่สุดเพราะนั้นตัวนี้ก็อยากให้สังคมไทยเราระมัดระวังให้มากขึ้นศรัทธาศรัทธาได้แต่อย่าหวั่นไหวต่อสิ่งรอบข้างถ้าเขาสอนในสิ่งที่เป็นประโยชน์เขาสอนในสิ่งที่ถูกต้อง ควรเกี่วการฟังพฤติกรรมของเขาเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าเขาสอนในสิงที่ผิดและพฤติกรรมเขามันดีอันนี้ก็ต้องว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่งเพราะนั้นมันต้องแยกกันเป็นเป็นบริบทเป็นเรื่องๆแต่สิ่งสำคัญแยกใจตัวเองให้ดีโอเคนะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงหมอบีที่เขาให้คำสัมภาษณ์พูดจากหัวเราะเดี๋ยวก่อนนะเขาปาผีนะอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์บีหัวเราะทำไมเนี่ยเขาปาผีเขามีเงินจากการปาผีอันนี้เรื่องจริงไหมเน, <c oughs> นี่ยเ <c oughs> ขาปาปีจริงจริงเหรอเ <c oughs> ขาคือทูตสื่อว <c oughs> ิญ,ญญาณ เขาแบบเขาเขาไม่ได้ทำอย่างนี้นะเขาไม่ทำอย่างนี้นะแต่เขาสื่อบริญญาได้สื่อเฉยๆจะไม่ได้ปราบใช่ไหมเขาก็ไล่ด้วยนะเขาปาบผีนะอ๋อแต่ไม่รู้ทำยังไงแต่ไม่รู้เขาทำยังไงแต่เขาอาจจะแบบไปคุยไปอะไรเงี้ยไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยแบบหรือเปล่าผมไม่รู้ี่ไม่รู้ไม่มีคำว่าไปเถอะเนากก็ไม่แน่นะเธอแบบเวลาไปคุยกับผีว่าเออไปเถอะอย่ามาอยู่ที่นี่เลย ไปดูที่ชอบที่ชอบหนาอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าผมไม่รู้อาจารย์เบียมองไงเรื่องนี้ไม่อาจารย์เห็นเขาแต่มุมสอนธรรมะไงไม่เคยเห็นในมุมป่าผีอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาชื่อนี้ไม่เหรอ ทุ่งยาเขามีไปไล่ผีนะ,ะแต่แต่สอนธรรมะเนี่ยอาจารย์เห็นชื่นชมในมุมที่เขาสอนธรรมะมันดีแต่ว่าส่วนผิดก็ว่ากันไปตามผิดส่วนดีก็ว่ากันไปตามดีก็แยกแยกแะออกจากกันอยู่แล้วบุญบาปมันแยกออกจากกันถ้าทาความเรวความชั่วทําความบาปเองก็ต้องรับผลอยู่แล้วของการกระทำนั้นเพราะฉะนั้นมันไม่แปลกอย่างอาจารย์เนี่ยที่อาจารย์ไม่เปิดรับบริจาคหลายคนแบบพยายามจะเอาเงินยัดมือรไะ เพราะว่าเนี่ยกลัวอย่างเงี้ยเวลาเรารับบริจาคมาเอาเงินบริจาคมาแล้วมันเกิดปัญหาเราไม่รู้จะแบบจะชี้แจงยังไงมันดีแคลรยากแล้วก็เลยตัดสินใจว่าขายของดีกว่าเพราะนั้นถ้าเขาขายกอย่างจางขายน้ำพริกอย่างเงี้ยเราขายของของเราเราสบายใจเราเอาเงินมาทํากิจการาของเราเราทำได้จะเป็นยังไนะ คนตื่นทำไงตายโอ้ขอบคุณมากเลยนี่ใช้ได้แล้วเน oh, ี like ่ยพอเวลาพอเวลาเราขายของอย่างเงี <t rian> <t rian ้ยเราขายของเราเรารู evet ้สึกว่าเราสบายใจต่อการที่เราเอาของเอาเอาเงินตรงเนี้ยมาใช้ในความซื่อสั์สุจริตสัมมาอาชีพเนาะเราทำแต่พอเวลามันไปเปิดรับบริจาคปุ๊บเนี่ยแล้วมาใช้ในกิจการงานส่วนตัวเนี่ยอันเนี้ยปัญหามันจะเกิดเยอะมากเวลาปัญหามันเกิดเยอะเรารู้สึกว่ามันไม่มันไม่บริสุทธิ์มันไม่เซฟตัวเองอายจก็เลยมองว่าเนี่ยถ้าเราไป สอนธรรมะแล้วรับเงินเข้ามาส่วนตัวอ่ะเดี๋ยวปัญหามก็จะกลับมาเกิดแบบเนี้น<ต> <ๆ S 2> ย่จริงๆรับได้นะอาจารย์รับได้ในส่วนของกรณีที่เขาให้อาจารย์โดยเสน่หาอันนี้มันไม่เกี่ยวกับการที่อาจารย์ไปเปิดรับบริจาคได้อันนี้ก็ยังมีความกลัวอยู่รับได้ครับ,รบ